สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง SJ GARAGE นะครับ ก่อนอื่นเบื้องต้นเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ ตอนนี้ Subscribe นะครับ สองพัน แล้วนะครับ สองพัน อัพแล้วนะฮะ ยินดีมากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาทำเรื่องการถอดแผงประตูด้านหลังนะครับ ผมเคยทำไปแล้วนะครับสำหรับแผงประตูด้านหน้า แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังถามอยู่ครับว่าแผงประตูด้านหลังเนี่ยมันถอดยังไง มันเหมือนกันหรือเปล่า มันก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เก็ตครับ เราไปดูกันครับ ครับผม เครื่องมือจะไม่มีอะไรมากมายเลยครับ มีแค่ไขควง แล้วก็ตัวงัดกิ๊บงัดพุกนะครับ เอาละครับ มาที่แผงประตูด้านหลังครับ ผมจะใช้บานหลังขวานะครับ เริ่มต้นในการสาธิตในวันนี้นะครับ จุดที่เราจะต้องถอดครับ ก็ ก็จะเหมือนกับด้านหน้าครับ จะมีตรงมือดึงเปิดนะครับ แล้วก็มีน็อตตรงที่ดึงเข้าดึงออกเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวแผงพลาสติกนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ดึงแผ่นพลาสติกนี้ออก ออกมาเลยนะครับ จะคล้ายๆกับ หูช้างด้านหน้าครับ แผ่นพลาสติกชิ้นนี้ก็จะเล็กกว่านะครับ จะมีพุกสีขาวสองตัวยึดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มาเปิดชิ้นพลาสติกเล็กๆนี้ครับ เป็นพลาสติกปิดน็อตนะฮะ เมื่อเรางัดออกมาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงเลยครับ ใช้ไขควงขันออกเลยครับ น็อตหนึ่งตัว แล้วก็มาที่มือดึงเปิด งัดพลาส งัดชิ้นพลาสติกออกครับ งัดชิ้นพลาสติกออก ด้วยตัวงัดพลาสติกนะครับ หรือจะใช้มือเลยก็ได้นะครับ เมื่องัดออกมาแล้วก็จะเจอน็อตหนึ่งตัวเช่นกันครับ เจอน็อตหนึ่งตัวนะครับ ก็ใช้ไขควงคลายน็อตออกมาเลยครับ เมื่อคลายน็อตออกมาแล้วก็เป็นน็อตขนาดเดียวกันกับด้านล่างเมื่อกี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมีหมุดตัวเล็กๆครับ หนึ่งตัวนะครับ ใช้อะไรแหลมๆนะครับ กดมันลงไปนะครับ แล้วก็ใช้เล็บงัดออกมาก็ได้แบบนี้นะครับ เอาละครับ ทั้งสามจุดก็ถูกคลายออกมาเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ใช้ใช้แรงดึงเลยนะครับ ใช้แรงมือดึงนะครับ ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดปลั๊กนะครับ เป็นเป็นสวิตช์เลื่อนกระจกขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เพื่อนๆก็ใช้เล็บจิกมันออกมา แล้วก็ดึงมันออกมาอย่างนี้เลยครับ ปลั๊กชุดเดียวเท่านั้นครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว ง่ายมากๆเลยครับ ง่ายกว่าบานหน้า มันจริงๆมันคล้ายกันเลยครับ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ หลังจากที่งัดแผงประตูออกมาแล้วก็สังเกตดูว่าครับ มีพุกติดที่แผงประตูตัวรถไหม ที่ประตูรถถ้ามีพุกสีขาวนี้อยู่ก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็มายึดใส่กับแผงประตูเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะสามารถ service หาจุดปัญหาแก้ไขต่างๆนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆก็อาจจะซื้อลำโพงเสียงดีๆมาเปลี่ยนด้วยได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับผมก็ทำการแดมไปแล้วนะครับ ที่ประตูเพื่อช่วยลดเสียงจากภายนอกเข้ามานะครับ แต่ว่าพลาสติกผมก็ยังแปะไว้พลาสติกกันฝุ่นนะครับ บางคนก็อาจจะแดมทับไปสองชั้นเลยนะครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วกับการรื้อแผงประตูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ตอนประกอบก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ทีนี้ผมก็ขอตัดภาพไปเลยดีกว่าอ่าครับผม ผมก็ประกอบเสร็จกลับเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถดูวิธีต่างๆได้นะครับ ส่วนแผงประตูด้านหน้านะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปเอาไว้ด้านล่างนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองไปดูจากลิงก์แผงประตูหน้าได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามมากๆครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ